Flashdin. Flashdin.
การกระทรวงศึกษาธิการ ลงนามในประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่อง แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงในสถานศึกษา ห้ามใช้กัญชาหรือกัญชงกับนักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะอาจจะมีผลต่อการพัฒนาสมอง ห้ามใช้เพื่อการนันทนาการ เพราะอาจเกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้ ทั้งระยะสั้นระยะยาว อย่างเช่นอาการทางจิตและระบบการทำงานต่างๆของร่างกายค่ะ ขณะเดียวกันให้ผู้บริหารสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดในกำกับของกระทรวง กำกับควบคุมร้านค้าที่จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม งดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชง และห้ามนำเข้ามาบริโภคเด็ดขาด ทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนให้จัดกิจกรรม การจัดการเรียนการสอน การฝึกอบรม เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้ และอันตรายที่อาจจะเกิดจากการใช้ทุกส่วนของกัญชาค่ะ
ละลมโพโรงเรียนดีของชุมชน สร้างนักคิดสร้างคน
ไม่ได้ก็ใช้ตัวอื่น บางคนใช้รวมกันก็มีทุกวันนี้ ต้องยอมรับว่าข้อมูลจากป้า
ครูเก่งเด็กดีเทคโนโลยีเลิศล้ำทุกคน
กัญชาเกิดขึ้นที่ประเทศอะไร อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียถูกต้องไหมลูก
ผิด
อ่าผิดคำเฉลยคำตอบด้วยลูก
ประเทศอินเดีย
ประเทศ
ชาติศาสตร์กษัตริย์ผูกมัดด้วยจิตวิญญาณจะลงรักษาประเพณีวัฒนธรรม เขียวเหลืองเรื่องรองของเรางามเด่น รื่นรมร่มเย็นรุ่งเรืองเรื่องการกีฬา อ่อนน้อมถ่อมตนเชิดชูกตัญญูตา ร่วมพัฒนาละลมโพโรงเรียนของเรา